สวัสดีค่ะ พี่แอนสุกัญญาพันธุ์สุมานะคะ วันนี้พี่แอนจะมาแนะนำสีเบอริน่า A30 เป็นสีช็อกโกแลตอ่อนนะคะ สีช็อกโกแลตอ่อน ในกล่องนี้ก็จะมีตัวไฮโดรเจน 6% นะคะ ไฮโดรเจน 6% จะ 60 ml ส่วนตัวครีมก็จะ เป็น 60 กรัมนะคะ ตัวนี้ที่มาพร้อมกันกับไฮโดรเจนนะคะ วันนี้จะมาแนะนำเป็น2แบบผม2แบบนะคะ การใช้ แบบที่1เนี่ยก็จะเป็น ปิดผมขาวได้ 70% ผมรับก็จะได้เป็นสีโค้กนะคะ แบบที่2จะเป็นผมดำธรรมชาติจะได้สีโค้ก แบบวิธีที่1นี่จะเป็น ผมขาว 70% นะคะ เป็นเคสของแม่พี่แอนเองนะคะ แม่พี่แอนก็จะมีผมขาวใน 70% ไม่ย้อมประมาณ3เดือนนะคะ ผมขาวก็จะมี1นิ้วค่ะ ผมขาว ตัวไฮโดรเจนเนี่ยเราจะใช้เป็น 6% เลยนะคะ แล้วก็ ตัวครีมเนี่ยเราจะใช้เป็น1หลอดเลย จะใช้ครึ่งหลอดไม่พอนะคะ เพราะว่าผมแม่พี่แอนนี่ก็ สภาพนี่คือขาดความชุ่มชื้น นะคะ ก็จะทิ้งเวลาที่เราย้อมเนี่ยค่ะ จะทิ้งเวลาประมาณ 40-45 นาที ก็จะได้เป็นสีโค้กที่สวยมากอะค่ะนะคะ แล้วก็จะทำให้อายุแม่พี่แอนเนี่ยก็จะแบบ อายุเนี่ยก็จะแบบ drop ลงนิดนึง จากตอนนี้แม่พี่แอนอายุ 58 พอแม่พี่แอนทำเป็นสีโค้กเนี่ย ก็จะ อายุประมาณ 48 นะคะ เพราะว่าสีโค้กตัวเนี้ยเป็นสีสวยมากนะคะ จะใช้ เป็น1หลอดตัวนี้ แต่ถ้าเป็นครึ่งหลอดเนี่ย ผมก็จะไม่พอนะคะ ไม่พอ เพราะว่าผมแม่พี่แอนเนี่ย เป็นอย่างว่าเนาะ คนแก่นะคะ คนแก่ก็แบบขาดความชุ่มชื้น ผมเนี่ยจะต้อง ยังไงอะ
ใช้สีอิ่ม
ค่ะ ใช้สีอิ่มๆนะคะ ตัวนี้จะทิ้งไว้ประมาณ 40-45 นาทีเลยนะคะ ถึงจะได้สีโค้กที่สวยมาก ส่วนวิธีที่2นะคะ วิธีที่2เนี่ยเราจะมาพบกันใน EP ที่2นะคะ วิธีที่2จะเป็นผมดำแบบธรรมชาตินะคะ เราก็จะมาพบกันใน EP ที่2ค่ะ สวัสดีค่ะ